เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ผมน็อตนะครับก็จะมาจัดรายการพาเจ๊งนะครับ EP 1 นะครับครั้งแรกเลยนะครับที่ผมจะมา พาเจ๊งกันนะครับแล้วก็จะมาลองของใหม่กันนะครับก็คือ Master Key Lottery นะครับผมเห็นแล้วมันก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่าแค่ขั้นต่ำเนี่ยมันก็เป็นกุญแจม่วงของ WC นะครับ ก็ ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวของก็จะจัดสักน่าจะ20กว่าอันนะ โอเคซื้อเลย10 20เหลืออีกหน่อยนึง ซื้อให้หมดไป ปึ๊บ ผมจะซื้อนี่อย่างเดียวนะครับแล้วลุ้นกุญแจยาวๆเลยโอ้ขาดนิดเดียวไม่เป็นไร โอเคครับเราก็จะได้มาทั้งหมด22ชิ้นนะครับแล้วก็มาสุ่มกุญแจข้างในอีกทีนะครับ มา ดูซิว่าเกือบ400จะเจ๊งหรือเปล่านะครับ390 บาท ใบแรกเป็นอ้าวไม่ใบแรกก็ไม่เจ๊งแล้ว กุญแจทองนี้รู้สึกว่าจะราคาที่อยู่ที่30 บาทต่อชิ้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ้าวเอาแล้ว มา ขอสัก50ชิ้นเถอะ9ชิ้นอึ๊บ07โอเคไม่น่าเกลียดนะครับ คือกล่องเนี้ยผมเห็นแล้วว่ามันถ้าไม่คุ้มจริงๆมันต้องเป็นไอ้กล่องม่วงแบบไอ้กุญแจม่วงเฉยๆอะที่ไม่มีปีอะไรเลยผมว่าอันนั้นไม่น่าดีเท่าไหร่ อันอื่นยังพอไหว อ้าวโหได้ของกากสุดแต่ว่าเท่าทุนนะครับไม่เป็นไร มากุญแจทอง กุญแจทองแต่ไม่มีปี ก็ยังดีครับ กุญแจทอง W กุญแจม่วง เปิดกันยาวครับลุ้นกันต่อ แจม่วงอีกแล้ว เย็ดเป็ดเอ้ย เอากุญแจทองมา9ชิ้น50ชิ้นเลยก็ได้ ได้ของกลางอีกแล้ว กุญแจทองมาแค่2ชิ้นอ่ะโอ้โห มาเยอะหน่อยดิ เอ้ยกุญแจทองหุ่น7มาแล้วเว้ย กุญแจทองนั่นแหละกุญแจทองมาเยอะนั่นแหละ09มาบ้างดีวะ <laughs> มาเด็ด บอลไอโอ้โหแค่ของกากสุดผมว่าแล้วไม่อยากให้มันมาเลย แจม่วง3ชิ้นผมถือว่ามันแบบว่ามันไม่น่าจะได้อะไรดีๆนะครับผมคิดว่ามันแบบว่า กากสุดอะ เอ้ยเราก็ยังดีว่าเท่าทุน โอ้ย เอาละครับลุ้นกันยาวๆนะครับ แจม่วงอีกแล้ว กุญแจทอง50ชิ้นนะมาดิโอ้โหอะไรวะ แจทอง เหลืออีก4กล่องนะครับกุญแจทอง รู้สึกว่าจะออกเยอะอยู่นะครับแต่กุญแจม่วงก็ออกเยอะตามมากกุญแจทองอีกแล้ว คุ้มไหมเนี่ย เจม่วงอีกแล้ว เอาละครับเหลืออีก2ชิ้นนะครับ เปิดรัวๆเลยครับ บากกุญแจม่วงอีกแล้ว สุดท้ายเป็น โอ้09มา เยี่ยม ได้รุ่น09ด้วยนะครับ สรุปนะครับจะได้กุญแจทองธรรมดา8ชิ้นนะครับ กุญแจม่วงไม่มีปีนะครับ3ชิ้น กุญแจม่วง09 7ชิ้น กุญแจทองโอ้ WC 16 ชิ้น ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าได้เนี้ยก็ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่ แต่ต้องดูข้างในอีกที แล้วก็กุญแจม่วงนะครับ บอลโลกนะครับ World Cup 6 ชิ้น กุญแจสีทอง07 6 ชิ้น แล้วก็กุญแจม่วง07 15 ชิ้นนะครับ ผมต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ย กุญแจทองมา10เดี๋ยวนะ กุญแจทองซื้อทีละอัน งงมากครับตอนนี้ต้องมาซื้อกุญแจมาซื้อนั่นอีก กุญแจทอง10 ชิ้น แล้วก็กุญแจม่วงธรรมดาอีก ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้3ชิ้นใช่ไหมได้แค่3ชิ้น 3ชิ้นปึ๊บ แล้วก็ไอ้บอลโลก กุญแจทองบอลโลกได้16ชิ้นก็ต้องซื้อเป็น ซื้อ10ชิ้นก็พอละเหลืออยู่ แล้วก็คุณกล่องม่วง09นะครับ อีก10พอไม่อีก7แต่ผมซื้อ10แล้วก็อะไรวะ07กล่องม่วง07กล่องม่วง07ได้15ชิ้นมั้ง ซื้อไป2ชุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บซื้ออีก ขาดอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวสิดูก่อนปึ๊บกุญแจทองซื้อแล้วนะครับกุญแจม่วงธรรมดาซื้อแล้วกุญแจไอ้ไม่ใช่กล่อง09กุญแจโอเค09กุญแจทอง World Cup ซื้อแล้ว09ก็ซื้อแล้ว โอเคครบแล้วครับแล้วก็จะมาเปิดของไล่ตั้งแต่กากสุดนะครับยันไปดีสุดนะครับอ้าวมันบั๊กว่ะช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันบั๊กบ่อย โอเคเราก็จะได้นะครับของตามนี้เลย ไปเปิดของกากสุดนะครับลุ้นกันยาวๆเลยครับวันนี้ ของดีสุดของกล่องนี้ก็เป็นแพ็ค <laughs> เปิดมาได้สวยนะครับ แพ็คเลือกนักเตะนะครับปี 2010 1 คนเลือกได้เลยนะครับรองลงมาก็20 ล้านนะครับ100ชื่อ2 ล้านเปิดซิงมา แม่งกากก็กากสุดๆอะกากเหี้ยๆพ่อเม็ดรีวอร์ดมา2อันเลยสัสมึงคิดว่ากูเวลมันอัพไงวะโอ้โหกากจริงๆครับเนี่ยโอเค ต่อไปก็เอาไล่จากน้อยไปหามากแล้วกันเอา0 09แล้วกันนะครับขอ09 09ปึ๊บ เปิดมาเป็น ใบแรกครับ บัก สุ่มนะครับ เพราะว่ากุญแจที่น่าจะคุ้มที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น พวก บอลโลกนะครับ World Cup นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มี Match Reward นะครับ ซึ่งมันก็ตัดปัญหาเรื่อง การที่เราจะสุ่มได้ของกากๆลงไปได้เยอะนะครับ ถึงจะเป็นตั๋วแต่ว่าตั๋วแล้วก็มันยังใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่ดู Match Reward นี่ครับ คือ Match Reward เนี่ยมันแทบจะไม่ มีผลต่อเวลเยอะเลยนะครับ เพราะมันขึ้น ผมว่ามันก็ขึ้นพอๆกันอ่ะ 100,000 มานะครับ ของดีๆไม่มาโผล่มาเลย แล้วก็มันไม่มีการ์ดสุ่มนะครับ ไอ EP เนี่ย ไอ 3,000 ถึง 20 ล้านเนี่ย มันไม่มีนะครับ แต่มันจะเป็นของกากอีกอันนึงของ World Cup ก็น่าจะเป็นอะไรอ่ะเพิ่มเวลหรือเปล่าเนาะ ไอที่มันเพิ่มเวลอะ เพิ่มเวลนักเตะอันนั้นก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมไม่ โอ้โห สงสัยวันนี้ดวงไม่ค่อยมีว่ะ เอาการ์ดมา การ์ดมา การ์ดมา เร็ว การ์ดมา การ์ดมาลุ้นหน่อยเร็ว การ์ด เอ้ย ท็อป100ครับ เอาละได้ลุ้นแล้วกู 09 นะครับ ถือว่าเกือบเจ๊งนะครับ ต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็มากุญแจทองธรรมดานะครับ กุญแจทอง โอ้กุญแจทองนี่คลาสสิกนะครับ สมัยก่อนที่เล่นนะครับ ช่วงแรกๆนี้ กุญแจทองนี่แพงครับ แพงเหี้ยๆนะครับ ตอนนี้คนไม่ค่อยซื้อนะครับ อ้าว 70 นะครับ ให้มาทำเหี้ยอะไร 70 แบบดีสุดน่าจะเป็น 2010 บวก 5 นะครับ พระเจ้า อ้าว ท็อป100นะครับ อ้าว แล้วของดีเริ่มออก ได้ลุ้นนักเตะอีกทีนะครับ <laughs> ลุ้น3ต่อเลย เปิดลอตเตอรี่ลุ้นกุญแจแล้วก็มาลุ้นนักเตะอีก โอ้โห ท็อป100ออก2ใบ เยี่ยม เอาละครับ ดูซิว่าจะเจ๊งไหมวันนี้ ผมตั้งขั้นต่ำไว้นะครับ เพราะถ้าผมเติมสัก เกือบ400เนี่ย ผมขอสัก ให้เกินสัก 6-7M ขึ้นไปนะครับ ผมก็คิดว่าไม่เจ๊งแล้วสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ โอ้ ท็อป100โอ้ มาบ่อยวะ เอาเลยเว้ย ดวงกูเริ่มมาเลยเว้ย เอาวะ ท็อป100 20 บวก 5ดิ โห แน่จริงอ่ะ แล้วก็ลุ้นกันยาวเลยนะครับ ตอนนี้ ระหว่างรอผมก็อาจจะเปิดเพลงนะครับ ขึ้นมาดังๆหน่อยนะครับ
Whole list full of new insults I've been though suspenseful with a pencil ever since Prince turned himself into a symbol. But sometimes the shit just seems everybody only wants to discuss me. So this must mean I'm disgusting. But it's just me, I'm just obscene. Though I'm not the first king of controversy, I am the worst thing since Elvis Presley to do black music so selfishly and use it to get myself wealthy. Hey! There's a concept that works. 20 million other white rappers emerge, but no matter how many fish in the sea, it'll be so empty without me. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little.
Controversy, 'cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, 'cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. La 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 la. La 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 la. Kids!
อ๋อตกใจคิดว่าค้างนะครับ <laughs> เมื่อกี้ เอาละครับต่อกัน
Bang, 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 bang. Oi, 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 oi. Dance all the night, Kuturo till morning light, Kuturo, oi, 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 oi. Dance all the night, Kuturo till morning light, Kuturo, oi, oi, oi. La da dee da, la da da dee da, la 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 dee da. Oi, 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 oi. Dance all the night, Kuturo till morning light, Kuturo, oi, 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 oi. Dance all the night, Kuturo till morning light, Kuturo, oi, oi, oi.
Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you. Fine as I could be, since I know that you're only playing with me, I just fly so free. Every time you get any closer to me, they say you're coming, they say you want me. You make me happy, everyone is telling that. You say I'm naughty, they say I'm funny. You wanna hold me close 'cause you want me. Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you. So you're into me, and now I know that all I feel for you is true. You just hide from me every time I get any closer to you. They say you're coming, they say you want me. You make me happy, everyone is telling that. You say I'm naughty, they say I'm funny. You wanna hold me close 'cause You want me. Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you. Hey, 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 love to hold you in my arms. Hey, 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 let me feel you.
Or capital HIM, M, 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 M. Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all born superstars. She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of her boudoir. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. There's a mirror the same. I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love yourself and you said, I'm on the right track, baby, I was born this way, born this way. There ain't no other way, baby, I was born this way, baby, I was born this way, born this way. There ain't no other way, baby, I was born this way, right track, baby, I was born this way. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Give yourself prudence and love your friends. Subway kid, rejoice your truth. In the religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. A different law is not a sin. Believe capital HIM. Hey, I love my life, I love this record, and me, I'm on it, forever, yes. I'm beautiful In my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby. I was born this way. Don't hurt yourself and regret. Just love yourself and instead. I'm on the right track, baby. I was born this way. Oh, there ain't no other way, baby. I was born this way, baby. I was born this way, born this way. There ain't no other way, baby. I was born on the right track, baby. I was born this way.
Don't be a drag, just be a queen. Whether you're broke or evergreen, you're black, white, beige, chola descent, you're Lebanese, you're Orient.
เอาละครับผมก็ โอ้โห ตึบเลยตอนนี้ผม คือ World Cup นะครับ ไม่ได้การ์ดเลยครับ การ์ดไอ้กล่องกุญแจทองนะครับ ได้แต่เงินนะครับ โอ้ เนี่ยครับ ที่ได้การ์ดมาก็ได้แค่นี้นะครับ โอ้ผลลัพธ์ไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเปิดได้โดยดีก็อาจจะ ไม่น่าเจ๊งนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ ก็สรุปเงินนะครับ ทั้งหมดก็ ผมลองตีไปสักประมาณ 3-4M นะครับเนี่ยหมดเนี่ยรวมทั้งอันนี้นะผมคิดว่าไม่ได้เกินนั่นหรอกไม่ได้เกิน 500,000 หรอก อ่ะประมาณนั่นแหละประมาณ 3-4M เนาะ แล้วก็จะมาเปิดการ์ดกันดีกว่านะครับ <coughs> ถ้าไม่ได้ การ์ด ดีๆนี่ เจ๊งเลยเนี่ย ตัวแรกครับฟิลิปลามนะครับมีอยู่แล้วเดี๋ยวบวก2แม่งเลย นะครับอ่ะเรามาดู2010ดีกว่า09ไว้สุดท้ายเลยเปิดได้ตอเลส09นะครับ อ๋อดอกบาร์มาเฮ้ออะไรก็ได้หลักล้านอะมา ลามอสมา โอ้โหเยอะๆตัวเล่ ลามอสมาก็โอเคฮึบ วานเปอร์ซี่นะครับ จะเจ๊งละ ครั้งสุดท้ายครับ ขอเฮ้อ เจ๊งไรซัด โอ้โหกันเบโซนะครับมา1,600,000ขอดูมูลค่านักเตะที่ได้ทั้งหมดโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือ70นะครับไม่รู้จะหวังอะไรจากแม่งวะ เราจะมาสรุปยอดกันทีเดียวนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับจากการเติมไปทั้งหมด390 บาทนะครับ ดวงกูดีไปไหนเนี่ย ได้2ตัวติดกันเลยนะครับจอห์นเทอร์รี่มา ปึ๊บ โทมัสมุลเลอร์ไม่ใช่ โอเค หมดแล้วนะครับทุกอย่างนะครับที่เหลือก็เป็นเงินหมดเลย ก็ มูลค่านักเตะทั้งหมดนะครับผมนาตีไปสัก3 ล้านแล้วกัน3 ล้านนะครับเงินอีก ประมาณ 3-4 ล้านนะครับประมาณ 7-8M นะครับ แม่งเท่าที่กูหวังเลย ไม่มีเกินไม่มีขาดเลยนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด ไอ้ลอตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าเจ๊งไหมก็ผมคิดว่าน่าจะเจ๊งแหละ <laughs> ขนาดนี้โอ้โห World Cup ผมคิดว่าน่าจะมีการ World Cup ออกมานะไม่ออกเลยนะครับดูครับ ตัวจำลองกูมา300แล้ว match reward กูโอ้โห250 นัด เอามาให้พ่อมึงเล่นเถอะ ก็ ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ได้ดูก็มาดูตอนท้ายๆก็ขอบคุณนะครับ ที่อย่างน้อยก็เข้ามาดูนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อยากจะให้ผมมาพาเจ๊งแบบนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเงินเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมาจัดรายการให้อย่างนี้อีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ